แม่บ้านก็ทำกลุ่มแม่บ้าน
สวัสดีค่ะพบพ้อแม่จันทร แชนแนล อีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้รับเกียรติจากดร.กศิพัฒน์ทองแก้มค่ะ มาเก็บผักหวาน มาชมสวนผักหวานของแม่จันทรค่ะ ค่ะกำลังเก็บ ยอดผักหวานค่ะ
ถึกฝนแล้วก็ แก้ไว้ <laughs>
เกเบิดแล้ว
<laughs>
อ่า
เออ
ยอดสวยๆโตๆเลยครับ
กำลังดีกำลังดีเพราะว่าแก้ขนาดนี้แหละประมาณนี้
ค่ะ
เอาคนปลูกเข้ามานำแน่เข้ามาตา
โอเค เดี๋ยวสอบถามนิดนึงครับคุณแม่จันทรต้นนี้นะครับใช้เวลากี่ปีนะครับ
บ่ต้องถามแม่หรอกถามพ่อ
ปี
ใช้เวลา
<laughs>
มา
กี่ปี
พ่อเป็นคนปลูกแม่พ่อได้เป็นคนปลูก
ปี 59เนาะ
อ๋อมันบ่แม่น เริ่มแรกก็
อ่าคุณพ่อ
59
ปี 58 ครับบ่
มา ปี 58ใช่ไหมครับอ๋อเริ่ม
ครับครับครับ
เริ่มเพาะ
ปลูกเนาะ
เริ่มเพาะแล้วก็ปลูกมาเรื่อยๆ
อืมคุณพ่อมีแนวคิดยังไงครับถึงมาทำไอ้ ผักหวานป่า
มันเป็นโครงการอันของอบต.ของอันหมู่บ้านล่ะครับให้ไปอบรม เกี่ยวกับพวกผักหวานเกี่ยวกับพืชอื่นๆพร้อม
เราไปเห็นแล้วเหรอ
ผู้เฮ็ดให้เฮ็ด เป็นต้นแบบ แต่ละหมู่บ้านต้องให้มีนะครับก็เลย สี่มาผมก็เลยจับใจได้เฮ็ดก็เลยเฮ็ด
อ๋อ เป็นเกษตรตัวอย่างนะครับ
ครับครับ
รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ครับคุณพ่อครับ
เดี๋ยวนี้ก็บ่เท่าไหร่แล้วดอกครับ
อันพอจะเริ่มเก็บปีนี้แหละ
อืม
มันเพิ่งสิเริ่มเก็บมา
เริ่มเก็บปีนี้นะครับ
ค่ะ
2 ปีนี่ละปีนี้ก็ขาย
เก็บ
ทุกปีก็
เว้น 3 มื้อ
เฮ็ดกินเจ้าของ
แล้วเอาไปขายยังไงครับคุณแม่ฮะขายยังไงเอ่ย
กิโล
อันกิโลละ 200
กิโล อ๋อกิโลละ
ขายที่บ้านเลยครับ
ขายอยู่ที่บ้าน
200เนาะ
มีคนสั่งแบบที่มาสั่งน่ะ
อืมครับ
เอาวันละ2 โลเด้อ3 โลเด้อ แล้วก็มีคนสั่ง
อื ม
ถ้าไม่มีคนสั่งผักหวานเยอะจังสิก็เก็บไปได้แค่4 โล3 โลก็ เฮ็ดเป็นแพ็คเป็นกิโลกิโล แล้วก็ถุงละ20 บาท40 บาทตะเวนขายไปคุ้มไหนหมดเลย
อืม แทบ
มื้ออื่นก็มีคนสั่งอยู่มีคนสั่งอีกหลายปาน
แทบ
จ้า
ใดแม่
ไม่พอขายเนาะคุณแม่เนาะ
ไม่พอขาย
อ่า
ตอนนี้บ่พอขาย
โอเคนะครับ ผู้ชมอยู่ทางบ้านลองดูนะครับเป็นอาชีพเสริมจากรายได้จากการทำเกษตรของเรานะครับ
อันนี้ดอกกระเจียวหวานเอาไปแกงซะก่อนให้หัวหน้าไปแกงซะก่อน
ดอกกระเจียวหวาน ดอกกระเจียว นะครับ
กิโลหนึ่งก็ 200
นะครับกิโลละ200 บาทนะครับ ถ้าเกิด ผู้ชมทางบ้านนะครับสนใจติดต่อคุณแม่จันทรได้ที่เบอร์โทร
0825259975
อีกครั้งหนึ่งครับคุณแม่ครับ
0825259975
ครับผมขอบพระคุณมากครับเรายังมียอดนะครับแล้วก็มีต้นเลี้ยงต้นอ่อนนะครับที่จะไปขายนะครับ
ค่ะ
เนาะถ้าใครสนใจนะครับสนใจติดต่อได้ที่เบอร์
ค่ะ กำลังเพาะอยู่
นะครับกำลังเพาะอยู่เนาะ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ